สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็วันนี้ผมจะมารีวิวไพ่ยิปซีชุดหนึ่งนะครับผม เรียกว่าชุด gypsy king หรืออ่านไพ่แม่นขั้นเทพของอาจารย์ขุนทองอสุนีณอยุธยานะครับผมซึ่งทำคู่กับอาจารย์จุลีพรสำราญเพชรนะครับผมเป็นชุดไพ่ยิปซีที่ค่อนข้างที่จะละเอียดใช้ได้และบ่งบอก ละเอียดต่างๆค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับมือใหม่ควรอ่านไพ่เขาเรียกว่าควรที่จะมีไพ่ยิปซีนี้เนี่ยเป็นไว้เป็นที่ครอบครองหรือว่า จะเป็นมือฉมังมือเก่าหรือว่ามืออะไรก็ได้ก็คือน่าจะมีไพ่ยิปซีนี้ติดบ้านไว้นะครับผมถ้าสมมติคุณยังไม่เป็น หรือยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไพ่ยิปซีหรือต้องการที่จะเรียนหรือศึกษาไพ่ยิปซีเนี่ยควรจะมี สำรับนี้ติดไว้ มีอะไรบ้างในสำรับนี้ผมจะบอกว่าไพ่ยิปซีเนี่ยชุดนี้เนี่ย มีหนังสือมีไพ่ แถมนะครับผมก็มีหนังสือแต่หนังสือเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดยิบเพราะผมก็อ่านมาแล้วแล้วก็ศึกษาจนจบครบ ก็คือจบทั้งเล่มแล้วอ่ะและอย่างหนึ่งคือผมจะบอกว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นสำรับอะไรสำรับในไพ่ยิปซีนี้เป็นสำรับของท่านแม่หมอพระนาคอนแมนสมิธคือหมายถึงเป็นไรเดอร์เวททารอสซึ่งเป็นไพ่ยิปซีที่นิยมแพร่หลายแล้วก็เป็นไพ่ยิปซีที่นิยมกันมากที่สุดในโลก ก็คือเป็นไพ่ยิปซีที่เขาเรียกว่า แม่นยำที่สุดในโลกนั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูไปทีละอย่างทีละอย่างว่าใน สำรับนี้มีอะไรบ้างนะครับผมจะบอกว่า สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ไม่ใช่แค่มารีวิวไพ่ยิปซีอย่างเดียวหรือมาโฆษณาไพ่ยิปซีอย่างเดียวแต่ผมจะมาบอกวิธีการดูด้วยไม่ใช่เรื่องของการทำนายนะเพราะไพ่ยิปซีไม่ได้ใช้ในเรื่องของการทำนายอย่างเดียวการทำนายเนี่ยไพ่ยิปซีมีมาแต่โบราณแล้วว่ามันใช้ทำนายเริ่มจากหมอดูลูกแก้วพวกชาวยิปซีใช้การดูลูกแก้วเนี่ย ทำนายดวงชะตาของคนมานับร้อยต่อร้อยหรือเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนก็ใช้ลูกแก้วมาแล้วก็ต่อมาก็กลายเป็นพัฒนามาเป็นไพ่ยิปซีแต่ไพ่ยิปซียังมีเวทมนต์ในตัวมันด้วยคืออะไรเวทมนต์เราจะมาบอกกันเวทมนต์ในไพ่ยิปซีผมจะมาเฉลยนะตรงนี้ซึ่งคนที่รู้เนี่ยน้อยมากว่าไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่เนี่ยใช้อย่างนี้ได้ด้วย ผมจะบอกว่าเดี๋ยวเรามาพูดกันเดี๋ยวก่อนอื่นผมให้ดูก่อนว่าเนี่ยนี่คืออาจารย์จุลีพรสำราญเพชรนี่คืออาจารย์ขุนทองนะอสุนีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ผมอ่านมาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือไพ่ยิปซีที่ผมใช้ดูอยู่เนี่ย ก็คือเป็นไพ่ยิปซีของชุดนี้นั่นเองนะครับผมก็คือชุดไรเดอร์เวททารอตมือใหม่ควรมีติดบ้านนะครับผมหรือใครที่ศึกษาไพ่ยิปซีควรจะ แบบศึกษาเริ่มแรกก็ควรจะใช้ชุดนี้นั่นเองนะครับผมหรือใครมือฉมังควร หรือว่าแบบมีความรู้เรื่องไพ่ยิปซีหรือว่าเก่งกาจแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะมีหนังสือเล่มนี้ศึกษาเพิ่มเติมเพราะหนังสือเล่มนี้ต่อยอดได้หรือคนที่ศึกษาพื้นฐานก็ควรที่จะมีหนังสือเล่มนี้ติดตัว นะครับผมศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นก็หนังสือเล่มนี้เลยแหละเดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีอะไรในหนังสือเล่มนี้บ้างคร่าวๆแล้วก็คนที่ เริ่มต้นหรือศึกษาในระดับหนึ่งแล้วก็ควรที่จะมีหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวผมอ่านสารบัญให้ เนี่ยหลักการดู พวก รายละเอียดคร่าวๆที่ผมจะอธิบายคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมแล้วผมจะให้ดูว่าไพ่ยิปซีชุดนี้สวยงามมากเป็นยังไง หลักการดูหมอไพ่ยิปซีเบื้องต้นซึ่งรู้อยู่แล้วการเตรียมตัวและหลักการพื้นฐานเบื้องต้น ความสำคัญ ของการตัดไพ่และการสับไพ่พวกนี้จะข้ามไปนะครับเป็นสิ่งที่ทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกในการดูหมอสิ่งที่ได้จากตำราเล่มนี้ความหมายของการดูไพ่ยิปซีเริ่มต้นอย่างไรจึงจะ เข้าใจได้เร็วที่สุด การทำนายไพ่ยิปซีอย่างมืออาชีพวิธีการพยากรณ์ไพ่ยิปซีแผนผังการวางไพ่มาตรฐานคือบอกเยอะมากตั้งแต่หน้า1หน้า2หน้า3นี่มาโอ้โหยังอธิบายเขาเรียกว่ายังเขาเรียกว่าสารบัญยังไม่จบเลยอ่ะแผนผังการวางไพ่แบบมาตรฐานหรือ setting cross คือจะอธิบายหมดเลยคนที่เริ่มต้นอ่านไพ่ยิปซีหรือว่าเริ่มต้นศึกษาไพ่ยิปซีก็ควรมีติดไว้เพราะว่ามันอธิบายหมดละเอียดก็คือคุณศึกษานี่คืออันนี้ขออนุญาตพูดนะว่า มันทำให้คุณเนี่ยเชี่ยวชาญระดับ เป็นมากเลยแหละเพราะผมอ่านจนแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่มนี้มันใช้ได้การันตีแต่ผมก็ศึกษามา14ปีกว่าแล้วหรือเกินกว่านั้นเพราะว่าศึกษาไพ่ยิปซีมานี่เกิน14ปีนะผมแล้วก็ดูหมอดูลายมือดูไพ่ยิปซีคนมามากมายมหาศาลจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วมาศึกษาเล่มนี้ผมจึงบอกว่าอาจารย์ขุนทองอสุนีนี่เป็นอาจารย์ที่ค่อนข้าง โอเคมากๆเลยผมใช้คำนี้ว่าเขาเขียนละเอียดมากเนี่ยถึงจึงบอกว่าผมไม่เชื่อใครง่ายๆนะแต่พอมาอ่านเล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าคนเขียนเนี่ยต้อง มีประสบการณ์สูงแล้วเก่งมากทีเดียวจึงบอกว่าไพ่พื้นดวงชะตาการดูไพ่ รอบที่1ไพ่ เดี๋ยวอันนี้ข้ามไปพื้นฐานดวงเกี่ยวกับอะไรการดูเกณฑ์อายุอะไรพวกนี้จะข้ามไปนะครับผมเทคนิคการจำไพ่ไพ่เหรียญไพ่ไม้เท้าไพ่ถ้วยไพ่ดาบไพ่ใหญ่ เกณฑ์การทำอันนี้จะข้ามไปนะครับผม มันมีเยอะมากเลยนะวิธีที่เขาเขียนมาแล้วส่วนดวงเกิดคุณจะสามารถรู้ได้ว่าดวงเกิดมาคุณเป็นหมอดูได้ไหมไพ่เคราะห์หรือไพ่ดวงแรงดวงอาถรรพ์เป็นอย่างไรในกรณีที่ไพ่เคราะห์ขึ้นจะวิเคราะห์อย่างไรไพ่เกี่ยวกับต่างประเทศและที่สำคัญคือ ไพ่เศรษฐี ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นคุณสามารถตรวจดวงชะตาตัวเองหรือไปตรวจดวงชะตาผู้อื่นได้ว่า จะเป็นเศรษฐีหรือไม่ดูอย่างไร แผนผัง A การเรียงเดือนครึ่งปีแรกก็คือดูว่าดวงของคุณเนี่ยเดือนนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร มกราคมมิถุนายนเป็นอย่างไรแผนผัง B การเรียงเดือนครึ่งปีหลังอันนี้ข้ามไปนะครับผม แผนผังการวางอนาคตอันนี้ประมาณดูดวงความรัก ไพ่มีบุตรยากเป็นอย่างไรไพ่ส่งเสริมคู่ดวงชะตาเป็นอย่างไรไพ่คนโสดไพ่แต่งงานช้าไพ่ไม่มีโชคเรื่องความรักไพ่ดวงสามีอุปถัมภ์ไพ่ชาวต่างประเทศอันนี้ข้ามไปนะครับผม แล้วก็บอกคุณสมบัติของ ไพ่ Major Arcana ทั้ง22ใบแล้วอันนี้ขอข้ามไปเพราะก็บอกรายละเอียดว่าไพ่มีอะไรบ้างแต่ผมจะบอกว่าละเอียดยิบยังมี ละเอียดอื่นๆวิธีการดูไพ่อย่างไรให้แม่นอีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญที่สุดคือดวงคุณจะเป็นหมอดูได้ไหม มีวิธีนี้หรืออะไรต่างๆหนังสือเล่มนี้มีบอก และวันเนี้ยที่ไม่มีในหนังสือผมจะมาบอกว่าอะไรอันนี้คือแถมพิเศษนะครับผม เดี๋ยวให้ดูไพ่ วิธีนี้ถามว่าถ้าคุณต้องการให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆหรือว่าคุณต้องการที่จะมีโชคทางด้านการเสี่ยง อันนี้ความจริง ผมดูอีกไพ่ชุดความจริงผมมีอีกสำรับหนึ่งนะแต่วันนี้แกะใหม่เลยนะครับผมแกะใหม่เลย ความจริงผมยังไม่ได้แกะชุดนี้นะ หมายถึงไพ่นะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับ ไพ่นี้จะเป็นไพ่ Rider Waite Tarot นะคือเป็นไพ่ที่ เป็นหน้าไพ่อ่ะเป็นรูปของ Rider Waite Tarot ซึ่งเป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่แม่นยำ มีความแม่นยำและมีนิยมใช้กันมากที่สุดในโลกคือจะบอกว่าไพ่สากลเลยที่ว่านิยมใช้กันเนี่ยแล้วก็แม่นยำที่สุดเนี่ยคือไพ่ชุดนี้ซึ่งอาจารย์ขุนทองอสุนีก็เอาชุดนี้มาเป็นพื้นฐานของ ตัวอย่างนะครับผมก็คือจะบอกว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็น Rider Waite Tarot ก็ว่ากันเถอะจะบอกว่าวิธีการดูถ้าเกิดคุณผมจะบอก วิธีการใช้เริ่มจากไพ่ใบนี้ไพ่9เหรียญ ถ้าคุณเอา รูปนี้หรือว่าเอาไพ่ยิปซีชุดนี้คนที่ไปหาในอินเทอร์เน็ตได้ว่าเอาไพ่รูปแบบเนี้ยไพ่9เหรียญเนี่ยแต่คนที่จะใช้วิธีนี้ได้ผมจะบอกว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ใน ศาสตร์ไพ่ทาโร่ประมาณหนึ่งคุณถึงจะใช้ได้คล่องแคล่วเช่นเอาไพ่9เหรียญขึ้น ไปอยู่ใน โปรไฟล์หรือว่าขึ้นไปอยู่ในรูปประจำวันหรือว่า story ประจำวันก็ได้ขึ้นมาเป็นรูปแบบ คุณจะสามารถที่จะได้รับพลังงานของไพ่ใบนี้เช่นคุณอยากจะได้บ้านได้รถคุณเอาไพ่ใบนี้ขึ้นในดวงประจำวันเลยอันนี้พอเข้าใจนะผมพูดประมาณเท่านี้พอหรือบางทีเอาไพ่10เหรียญ ขึ้นไปอยู่หน้าโปรไฟล์ของคุณโปรไฟล์มือถือหรืออะไรก็ได้หรือจะเป็นโปรไฟล์หน้าจอคอมหรือที่ที่ไหนก็ได้ที่ให้เงินเข้าเช่นความจริงคุณเอาไพ่ใบนี้ แปะไว้หรือทำเป็นกรอบรูปใส่ไพ่ใบนี้ไว้ ที่เคาน์เตอร์เก็บเงินเลยก็ได้ คุณจะเก็บเงินอยู่ เงินจะไหลเข้ามาอยู่ใน ที่เก็บเงินของคุณ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เก็บทรัพย์อยู่ แล้วมันจะมั่งคั่งในเรื่องของทรัพย์ เพราะเป็นไพ่แห่งการเงินที่ดีนั่นเองนะครับผม จะบอกว่ามั่งคั่งร่ำรวยเลยแหละ ถ้าคุณต้องการให้เงินไหลเข้ามาอย่างมหาศาล เก็บทรัพย์อยู่หรือว่าเป็นปึกแผ่นในเรื่องการเงิน จากคนที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่ มันจะเก็บทรัพย์อยู่นั่นเอง แล้วก็จะมีเงินทองไหลเข้ามามั่นคงในเรื่องการเงิน ไพ่ยิปซีแต่ละใบผมจะบอกว่าไม่ใช่ เป็นแค่รูปนะ มันยังเกี่ยวข้องกับพลังงานบางอย่าง ที่จะทำให้เงินไหลเวียนเข้าถ้าตั้งถูกนะ ถ้าเอาไพ่ยิปซีที่ดีนะ วางไว้ในมุมการเงิน ถ้าไพ่ยิปซีเรื่องการงานคุณเอาไว้อยู่หน้าร้าน หน้าสถานที่ที่ใช่ มันก็จะนำโชคเรื่องการงานมาให้คุณต้องดูด้วยว่าบริบทของไพ่เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไร คือคุณจะต้องศึกษาเรื่องไพ่ยิปซีให้เชี่ยวชาญคุณถึงจะใช้ศาสตร์นี้ได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่การทำนายอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการวางจุดวางตำแหน่งฮวงจุ้ยได้ด้วยสำหรับไพ่ยิปซีไพ่นี้เกี่ยวข้องกับการพัฒนา ถ้าคุณเอาไปไว้ใน ห้องทำงานของลูก หรือเรื่องของเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่อยู่ในมุมลูกเด็ก ลูกของคุณก็จะเป็นตามไพ่ยิปซีแบบนี้ เป็นไพ่ดีนะ เช่นลูกของคุณเป็นคนเกียจค้าน เป็นคนที่ทำมาหากินไม่เก่ง เป็นคนที่ ขี้เกียจอะไรอย่างนี้ดีกว่า ถ้าวางไว้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งที่ถูกต้องของลูก ลูกของคุณก็จะเป็นคนที่ขยันมากขึ้น แต่ไพ่ใบนี้ต้องดูด้วยว่าขยันเรียนหรือขยันอะไร ถ้าต้องการให้ขยันเรียน มันจะต้องเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้อง แต่ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่เด็ก ก็คือเด็กอายุเท่าไหร่คุณ อันนี้ผมไม่บอก แต่ว่าจะบอกว่า ต้องดูด้วยว่าเด็กของคุณหรือว่าลูกของคุณนี่อายุเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่เด็กน้อยนะ แต่ถ้าเป็นไพ่ใบเนี้ยส่งเสริมเรื่องการเงินเด็กน้อยจะเป็นคนขยันทำมาหากิน แล้วก็ช่วยพ่อแม่ในเรื่องของตั้งแต่ตอนยังเด็ก แล้วก็เรื่องของแบบว่า การที่แบบว่าจะเป็นคนที่คิดถึงเรื่องเงินเป็นพิเศษ จะแบบว่าเป็นคนตั้งตาทำมาหาเงิน แต่ไพ่ใบนี้ถ้าเราเปรียบเทียบคือวัยรุ่น พวกวัยยังไง20ขึ้นไป ไม่ใช่เด็กแล้ว ต้องดูบริบทของไพ่ นะครับผม แต่ผมจะเปิดให้ที่ดีที่สุดที่ควรตั้งที่ไหนก็ได้ ควรหามาไว้ตั้งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อน อันนี้ ถ้าความรักก็ไพ่ใบนี้นะครับผมตั้งไว้หัวนอนสำหรับคู่นะครับผม มีพลังงานแบบนี้ แต่ผมคงอธิบายไม่หมดวันนี้หรอก แต่จะให้ดูไพ่ใบหนึ่ง ถ้าหาเจอวันนี้นะ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า อันนี้เจอแล้วอยู่ใบนี้ The Sun ถ้าคุณตั้งไว้ไม่ว่าจะเรื่องลูก เรื่องที่ทำงาน เรื่องที่เก็บเงิน เรื่องการค้า เรื่องอะไร ตั้งไว้ได้หมด ที่ไหนก็ได้ คุณจะนำโชคมาให้คุณได้อย่างมหาศาล คือไพ่ใบนี้ ดีทุกอย่าง ความจริงตั้งไว้หน้าประตู หน้าห้องทำงาน ผมเห็นบางคนมีเนี่ยไพ่ รูปอาทิตย์แบบนี้ตั้งไว้หน้าร้านอาหาร เงินเข้า ลูกค้าเข้ามหาศาล นะครับผม อันนี้บอกแค่นี้พอ กำแก้ม นะผมแล้วถ้าเกิดใครที่แต่ผมจะบอกว่าไพ่ที่ได้ผลดีที่สุดในการที่จะมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถดึงดูดได้แล้วก็มีพลังงานสูงคือไพ่ชุดนี้พาร่าคอนแวนสมิธเราเรียกแบบนี้ผมเรียกแบบนี้คนอื่นจะเรียกยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ผมเรียกว่าไพ่พาร่าคอนแวนสมิธนะครับผมเพราะว่าท่านเป็นคนออกแบบไพ่ชุดนี้นะครับผมแต่ว่าไพ่จริงๆชุดนี้เขาเรียกว่า Rider Waite Tarot แต่ผมจะบอกว่ารายละเอียดหนังสือที่พูดไปก็พูดไปหมดแล้ว ก็คือว่ามีสถาบันอะไรบ้างที่เหลือไปหาอ่านเอานะครับผมจะบอกว่า ก็ ในเล่มนี้แถมกล่องหนังสือ ก็คือแล้วก็หนังสือแล้วก็ไพ่นะครับผม3อย่างนะครับผมความจริง3อย่างนี้ก็ละเอียดมากแล้วนะครับผมคือมีไพ่แถมให้ด้วยจะบอกว่าถ้าท่านอยาก ได้หรือว่าอยากซื้ออยากอะไร มีขายร้านหนังสือทั่วไปนะผมแต่มันก็ไม่ได้มีทุกร้านหรอกเพราะว่าผมไปหาดูบางที่ก็ไม่มีบางที่ก็มีค่อนข้างหายากนะครับผมเพราะว่าก็ผลิต มันมีจำนวนจำกัดแต่ถ้าเกิดใครอยากจะช็อปใครอยากจะซื้อก็ด้านล่างนะครับผมด้านล่างก็ด้านล่างก็คือกดไปข้อความด้านล่างที่ผมเขียนที่ก็คือข้อความด้านล่างที่ อยู่ตรงขั้นอยู่ตรงข้อความด้านล่างนะครับผมก็ TikTok นะครับผมก็ข้อความที่เขียนไว้ด้านล่างตรง ที่ผมเขียนทิ้งข้อความไว้ด้านล่างเลยไม่ใช่ข้อความ ไอ้ที่ขึ้นบนตรงนี้นะแต่เป็นข้อความตรงที่เขียนรายละเอียดทิ้งไว้ด้านล่างก็คงเข้าใจกันนะครับผมก็ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างที่ก็กดทักเข้าไป TikTok ไปตรงร้านค้า TikTok ได้เลยนะครับผมก็มีจำนวนเขียนไว้นะว่ามีกี่ความจริงมันก็มีจำนวนจำกัดแหละก็ทักเข้าไป TikTok ก็ไปอุดหนุนกันนะครับผมก็กดเข้าไปซื้อสั่งซื้อได้นะผมก็อาจจะมีกำไรนิดๆหน่อยๆอะไรยังไงนะครับผมก็ ฝากซื้อด้วยนะครับผม ก็พูดไม่เก่งนะแต่ว่าก็อธิบาย ว่าไพ่ยิปซีมันมี อะไรบ้างมีความหมายหรือว่ามีวิธีการดูที่พิเศษยังไงบ้างอันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันคำครูกันนะผมว่าไพ่ยิปซีมันดูแบบนี้ได้ด้วยมีความหมายยังไงด้วยแต่หนังสือเล่มนี้ผมจะบอกว่าแพงไหมหรือยังไงไม่แพงหรอกครับ ถ้าเทียบกับความรู้ที่คุณได้คุณบางคนเนี่ยอ่านหนังสือไพ่ยิปซีถ้ามีครูสามารถที่จะ มีความสามารถในการดูหมอและเช็คด้วยว่าคุณสามารถเป็นหมอดูได้หรือเปล่าคุณจะเช็คเองได้เลย สามารถที่จะไปเป็นหมอดูเองได้ประกอบอาชีพได้หรือดูให้ตัวเองได้และสามารถพยากรณ์ได้ว่าช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้ไม่ควรลงทุนช่วงนี้ควรทำอะไรนั่นแหละคือคุณได้ประโยชน์มากจากการที่คุณอาจจะลงทุนเงินหน่อยนึงมันไม่แพงหรอกครับในการที่คุณลงทุนเงินจำนวนเท่านี้นะครับผมบางทีหนังสือไม่เท่าไหร่หรอกใช่ครับเนี่ย อันนี้ก็จบไปแล้วใครต้องการดูลายมือที่สี่ผมก็ติดต่อทักไลน์ดีทาระ26มาได้ผมก็มีข้อความทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนกันผมเป็นหมอดูลายมือที่ซีนะใครต้องการดูลายมือที่ซีก็ทิ้งข้อความได้ทาระ26ไว้ด้านล่างข้อความไลน์ทาระ26หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะผมเวลาดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชผมเป็นโค้ชนะครับผมก็โค้ชส่วนตัวโค้ชที่ดูให้คุณสดๆผ่านโทรไลน์เต็มที่ให้คุณไปนะครับผมเต็มที่คุยสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่กันเลยนะครับผมมีเคล็ดลับอะไรข้อความ แต่ผมมีเคล็ดลับที่จะดูให้คุณมากมายนะครับผมแล้วก็มีคำสอนดีๆ มีการแนะนำอะไรต่างๆ ให้เยอะแยะ แล้วก็ดูสดๆผ่านทางไลน์ไม่ได้แบบพิมพ์ส่งไปอัดเสียงส่งไปนะผมดู call สดๆผ่านทางไลน์เต็มที่กับคุณไป ใครที่มาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่ได้ละเอียดเต็มที่ที่สำนักงานลายมือพิซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ VIP กับแบบธรรมดาลายมือพิซีจากกับสูงขึ้นเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ